อั้มโดนแซะโพสต์ตามหาน้องหมา แฟนคลับด่ากันนัว เชียร์ให้ฟ้อง อั้มโดนแซะหลังจากที่ซุปตาร์ อั้มพัชราภาไชยเชื้อ ออกมาช่วยโพสต์ตามหา น้องข้าวปั้น สุนัขที่หายจากบ้านคุณยาย ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากก๊าซระเบิด โดยระบุว่า ด่วนที่สุดค่ะ ใครพบเห็นติดต่อทีมงานเก๋ด้วยนะคะ ทางมูลนิธิ เดอะวอยซ์ ได้ประสานงานกับทางคุณฝน เฟซบุ๊ก วานิสต้าวิกกี้ มูเนจิน่า ผู้ลงโพสต์ตามหาน้องข้าวปั้น หนึ่งในสามชีวิตบ้านคุณยายที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากก๊าซระเบิด ตอนนี้น้องข้าวปั้นเป็นเพียงตัวเดียวที่หายไป และมีคนพบล่าสุดที่ตลาดไม้วัดหน้าเป็ง ผู้พบเจอบอกว่าน้องมีบาดแผลฉกรรจ์และหนักสาหัส เราอยากขอความร่วมมือจากคนในพื้นที่ ร่วมช่วยกันมองดูน้องทีนะคะ ทางมูลนิธิจะช่วยน้องมารักษาตัวก่อน และรอทางบ้านพร้อม รับกลับไปอีกที หากท่านใดพบแจ้งได้ทันที ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เดอะวอยซ์ เคส ค่ะ แฮชแท็ก ตามหาน้องข้าวปั้นจากแก๊สระเบิด อั้มพัชราภาก็เป็นอีกเสียงที่ช่วยอีกแรงโพสต์ตามหาน้องข้าวปั้นสุนัขที่หายจากแก๊สระเบิด แต่กลับมีดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะสาวอั้มใต้โพสต์ว่า โพสต์ไปงั้นๆแหละ ประมาณว่าฉันช่วยโพสต์ให้แล้วนะ ฉันรักหมา แฟนคลับก็ฟินไปสิ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ มือไม่พายก็อย่าเอาเท้าราน้ำค่ะ ซึ่งมีแฟนคลับจำนวนมากที่เห็นคอมเมนต์ดังกล่าว แล้วรับไม่ได้ทนไม่ไหว ต่างเข้ามารุมจ้วกคอมเมนต์นั้น และสวนคืนแทนสาวอั้มทันที ซึ่งก็ได้มีการโต้ตอบกันไปมาจนกลายเป็นดราม่าขึ้น ทั้งนี้มีแฟนๆ แนะให้ซุปตาร์คนดังกล่าวปิดคอมเมนต์เวลาโพสต์ตามหาหมาแมว เพื่อป้องกันกลุ่มคนที่เข้ามาคอมเมนต์คุกคามแบบนี้ เฮ้อ จิตใจทำด้วยอะไรกันน้อ คนเขาจะทำดีก็ไปแขวะเขา แซะเขา นิสัยนิสัย